วันนี้มีแถบใหม่สีชมพูสละสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับมาอัปเดตครับผมเราไม่ทิ้งกันนะครับ สถานะใหม่ครับผมที่มีแถบสีชมพูเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นแถบสละสิทธิ์ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนก่อนนะครับ ที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทไปเมื่อวานนี้นะครับผมกับสถานะที่เปลี่ยนไปครับ บางคนครับมีข้อความเข้ามาครับในโทรศัพท์ครับ ขึ้นว่าได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้วนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเงิน 5,000 บาทด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็ได้ติดตามข่าวครับผมเกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกันนะครับผมก็ได้เจอข่าวข่าวหนึ่งครับผมที่ว่าเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับเตรียมเพิ่มปุ่มครับเพื่อขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยาแถบสีชมพูนะครับ ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ คลังเตรียมเพิ่มปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยาในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ เพื่อให้กลุ่มคนที่ขาดคุณสมบัติครับผมการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทครับ มาขอยื่นสละสิทธิ์การรับเงินดังกล่าวครับ ซึ่งจากกรณีที่รัฐบาลนะครับ เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือนนั้น โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ ล่าสุดครับ นายระวันแสงสนิทครับผม ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ เปิดเผยความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทว่า จากยอดการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับ รับเงินเยียวยานั้นนะครับจำนวน 2.5 ล้านราย กระทรวงการคลังครับ ได้ทยอยส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ 17,000 คน ลงพื้นที่ตรวจสอบสิทธิ์การได้รับความเดือดร้อนจริงแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ครับ กระทรวงการคลังครับ จะทำการตรวจสอบกลุ่มที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทไปแล้วจำนวนหลายแสนคนครับ เนื่องจากคาดว่าน่าจะขาดคุณสมบัติการรับเงินเยียวยานะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นแรงงาน ไม่ได้เป็นลูกจ้าง และอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 นะครับ ทั้งนี้ครับ ในวันที่ 25 เมษายนครับ เวลาประมาณ 9 โมงนะครับ นั่นก็คือวันนี้นี่เองครับผม เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ จะเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีก1ปุ่มนะครับ นั่นก็คือปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยาครับ ซึ่งจะเป็นแถบสีชมพูครับผม เพื่อให้กลุ่มดังกล่าวครับ เข้ามาขอสละสิทธิ์ครับผม รวมทั้งกลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ ที่มาลงทะเบียนและได้รับเงิน 5,000 บาทไปแล้วครับ ซึ่งภายหลังการตรวจสอบนะครับ พบว่าขาดคุณสมบัติที่จะได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวครับ กระทรวงการคลังนะครับ จึงขอให้มาคืนเงินผ่านปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยานะครับผม ซึ่งเดิมครับกลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มที่กระทรวงการคลังจะต้องทำการตรวจสอบอยู่แล้วครับซึ่งขณะนี้ได้ทำการแจ้งรายละเอียดกับรัฐวิสาหกิจทุกแห่งแล้วนะครับว่าหากใครได้รับสิทธิ์ตามมาตรการนะครับให้มาทำการสละสิทธิ์ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับดูว่าตอนนี้นะครับในเว็บไซต์มีอะไรอัปเดตบ้างครับ นี่ครับผมในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับมีปุ่มใหม่ขึ้นมาจริงๆด้วยครับผมเป็นแถบสีชมพูครับเขียนว่าสละสิทธิ์นะครับ ดังนั้นนะครับใครที่รู้ตัวว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับขอให้มายื่นสละสิทธิ์ได้นะครับ โดยเข้ามาที่เว็บเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับและไปอัปเดตสถานะที่ปุ่มสละสิทธิ์ครับผม สถานะในการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทของเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับอยู่สถานะไหนกันแล้วบ้างครับได้เงินแล้วหรือว่ายังไม่ได้เงินยังไงครับช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราที่ด้านล่างทีนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งครับที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับผมก็ขอเอาใจช่วยครับให้ได้ในเร็วๆนี้นะครับ ถ้าคลิปของผมครับมีประโยชน์ครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ